สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนิรภาคีรีบุภา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับห้า วันนี้จะมาสาธิตวิธีการเพาะเห็ดนางฟ้าให้ดูนะคะ ส่วนผสมก็จะมีอยู่หกอย่างด้วยกันนะคะ หนึ่ง ขี้เลื่อยยาพาราค่ะ สอง รำข้าวละเอียดค่ะ สาม ยิปซัมค่ะ สี่ ปูนขาวค่ะ ห้า ดีเกลือนะคะ หก น้ำเปล่าเพื่อความชุ่มชื้นค่ะ ขั้นตอนการผลิตก้อนเชื้อเห็ดนะคะ เราจะนำส่วนผสมทั้งหมดมาเทรวมกันค่ะ จากนั้นเราก็จะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ พอเราคลุกเคล้ากันได้แล้วนะคะ เราก็จะนำมาใส่ถุงค่ะ แล้วก็จะนำมาอัดไว้ในถุง ทนความร้อนประมาณสามส่วนสี่ของถุงนะคะ จากนั้นเราก็จะมาใส่คอขวดค่ะ ให้เราใส่ถุงไปเรื่อยๆตามจำนวนที่เราต้องการนะคะ แล้วเราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวจันสิรินะคะ อยู่มัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหกค่ะ วันนี้หนูจะพาไปทำวุ้น พี ดี เอ นะคะ ส่วนผสม หนึ่ง มันฝรั่ง สอง น้ำตาลกลูโคส สาม ผงวุ้น สี่ ขวดแก้ว สิบสอง ออนซ์ และน้ำสะอาดนะคะ วิธีการทำนะคะ หนึ่ง นำมันฝรั่งไปหั่นให้เป็นชิ้นขนาดลูกเต๋านำไปต้มในน้ำ เติมผงวุ้นลงไป ต้มจนสุกและมีสีใส และเติมด้วยน้ำตาลกลูโคส คนส่วนผสมให้เข้ากัน จากนั้นนำไปใส่ในขวดแก้ว สิบสอง ออนซ์ค่ะ และไปนึ่งในหม้อนึ่งแรงดัน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด องศา เป็นเวลา สิบห้า นาทีค่ะ แล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปไปดูการเขี่ยเชื้อเห็ดกันเลยค่ะ มาดูขั้นตอนการเขี่ยเชื้อเห็ดกันนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะไปเก็บดอกเห็ดที่ใกล้จะบาน แนะนำให้เก็บก่อนช่วงเช้าก่อนรดน้ำ หลังจากนั้น นำดอกเห็ดมาตัดเนื้อเยื่อวางไว้บนผิวหน้าวุ้นและปิดฝาให้สนิท หลังจากผ่านไป สิบสี่ วัน จะเห็นเส้นใย เดินเต็มหน้าวุ้นแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ใช้แอลกอฮอล์ฉีดบริเวณมือและข้อมือเพื่อฆ่าเชื้อ ใช้มีดโลนไฟเพื่อฆ่าเชื้อ และมาตัดเนื้อเยื่อของดอกเห็ดค่ะ แล้วใช้เข็มเขี่ยเชื้อ มาโลนไฟ และเอาเนื้อเยื่อมาวางไว้บนผิวหน้าวุ้นค่ะ และปิดฝาให้สนิทค่ะ
แล้วเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ ขั้นตอนการนึ่งเห็ดนะคะ อันดับแรกเราก็จะนำน้ำใส่ลงไปในถังค่ะ จากนั้นเรานำกระสอบมาคลุมไว้รอบๆถังนะคะ จากนั้นเราก็จะนำเห็ดใส่ลงไปค่ะ เราจะนึ่งไว้แบบนี้เป็นเวลา สาม ชั่วโมงด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็จะเป็นการเพาะเชื้อเห็ดค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะนำแอลกอฮอล์มาฉีดที่มือเพื่อฆ่าเชื้อค่ะ จากนั้นนำเข็มมารนไฟค่ะ เพื่อฆ่าเชื้อโรคนะคะ นำถุงเพาะออกมาเขี่ยเชื้อเห็ดลงไปประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เมล็ดค่ะ จากนั้นนำกระดาษมาปิดไว้แล้วก็มัดด้วยหนังยางค่ะ แล้วนำไปบ่มเชื้อไม่ให้โดนแดดและโดนฝนเป็นเวลาหนึ่งเดือนค่ะ พอเส้นใยเจริญเติบโตแล้วก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะนี้เลยนะคะ หากมีข้อสงสัยอะไรพวกหนูนักเรียนโรงเรียนอุ้มผางวิทยาคมพร้อมให้คำแนะนำนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย